สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จ้ามาทานข้าวกับแม่แหม่มกันนะจ๊ะวันนี้แม่แหม่มจะชวนเพื่อนๆทาน ข้าวผัดปลาเค็มจ้าข้าวผัดปลาเค็มทานกับไข่ต้มนะจ๊ะต้นหอมจ้าเพื่อนๆจ๋าโรยด้วยน้ำพริกกุ้งสวรรค์ของรุ่งเจริญจ้า นี่จ้ะเพื่อนๆจ๋าแบบนี้จ้ะมาทานกันเลยนะจ๊ะโรยด้วยน้ำพริกกุ้งสวรรค์จ้า ข้าวผัดปลาเค็มจ้าเพื่อนๆจ๋ามาทานกันเลยจ้า อร่อย มื้อกลางวันจ้ะ แต่เช้าไม่ได้กินแม่ควบเลย ข้าวผัดปลาเค็มจ้ะกินกับน้ำพริกกุ้งสวรรค์จ้ะไข่ต้มต้นหอมจ้ะ มาทานข้าวกันจ้า อร่อย น่าทานจ้ะเพื่อนๆจ๋า ข้าวผัดปลาเค็มทานกับน้ำพริกกุ้งสวรรค์แซ่บๆจ้ะ มีไข่ต้มด้วยจ้ะ อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋า คลุกเคล้าไป กินแบบบ้านๆสไตล์เราจ้ะ อร่อยมาก ข้าวผัดปลาเค็มจ้ะ หิวข้าว ตั้งแต่เช้านี่มื้อแรกของแม่มื้อกลางวัน เช้าแม่ไม่ได้ทานเลย ข้าวผัดปลาเค็มจ้ะเพื่อนๆจ๋า ทานกับน้ำพริกกุ้งสวรรค์ไข่ต้มจ้า วันนี้ยุ่งค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้แม่มีออเดอร์แซนด์วิชด้วยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะต้องเตรียมน้ำพริกกากหมูไปขายด้วยจ้ะเสาร์อาทิตย์ พ่อเป็นคนทำแม่เป็นคนแพ็คและเป็นคนขายหน้าร้าน2 วันจ้ะ ขายอยู่ริมถนนจ้ะเพื่อนๆจ๋าริมถนนตรง แถวดอนเมืองตรงกองพันจ้ะ ขอบฟุตบาทเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ทานข้าวกันจ้าข้าวผัดปลาเค็มจ้าน้ำพริกกุ้งสวรรค์ไข่ต้มต้นหอมจ้า แม่กลัวเพื่อนๆไม่เห็น ถือจานเอียงๆมีอะไรก็กินไปเพื่อนๆจ๋า มีสารอาหารมีประโยชน์ก็ทานได้จ้ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆ คะน้าปลาเค็มน้ำพริกกุ้งสวรรค์ก็อร่อยนะจ๊ะไม่ขี้เหร่นะแม่ซื้อมาในเซเว่น อันเล็กๆ8 บาท รสชาติดี รสชาติดีจ้ะ อร่อยอร่อย ทานข้าวกันหรือยังจ๊ะเพื่อนๆจ๋าหาข้าวหาปลามาทานกันนะจ๊ะ อร่อย แม่เป็นคนทานง่ายๆอยู่ง่ายๆ รู้อย่างเดียวคือ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดจ้ะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าลูกเรายังต้องเรียนหนังสือ save ได้ save เพื่อให้ลูกได้เรียนหนังสือ อร่อย ข้าวผัดปลาเค็มนะคะไม่มีคะน้าค่ะมีแต่ต้นหอมโรย หาคะน้าไม่ได้เลย อร่อยดีค่ะ กินคู่กับไข่ต้มอร่อยอร่อย อร่อยมาก ข้าวผัดปลาเค็มจ้า กินกับไข่ต้ม โรยด้วยน้ำพริกกุ้งสวรรค์ อร่อยอร่อยเพื่อนๆแซ่บแซ่บเข้มข้น อากาศก็ไม่ได้หนาวนะคะ ร้อนหนักกว่าเก่า ยิ่งกลางวันบ่ายๆนี่ร้อนฉ่ำเลย แม่อิ่มแล้วจ้าแม่ลาไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แหม่มด้วยนะจ๊ะฝากดูคลิปแม่จนจบด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋าขอบคุณนะคะที่มาเข้าชมคลิปแม่และกดติดตามให้แม่นะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยจ้า